สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้เรามาที่ ร้านธนา แอร์นะครับ ที่อุดมสุข สามสิบหก เนื่องจากรถมีปัญหา แอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ แต่ว่า น้ำยาแอร์ก็ปกตินะ แต่เวลาเย็นนี่เย็นมากเลย ก็เลยมา ดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปรากฏว่าเกิดจาก ฟรีปั๊ม นะครับ ฟรีปั๊ม ตัวนี้ซึ่งมันเป็นตัวที่ อยู่ในตรงพัดลม หม้อน้ำ นะครับ รถวิ่งประมาณ แปดหมื่น โลก็ทางช่างบอกว่า ประมาณนี้นะครับ ของแท้ก็วิ่งได้ประมาณนี้ แปดหมื่น โลก็จะเกิดอาการ ซึ่ง มันทำให้ พัดลมไม่ค่อยทำงาน ไม่ทำงานตอนที่เครื่อง ร้อนนะครับทำให้แอร์เนี่ยไม่ค่อยเย็น วันนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนไป ปรากฏว่า ตอนแรกจะใส่ของแท้นะครับ ตัวตัวนี้เป็น Mazda บี ที ห้าสิบ Pro เครื่อง สามพันสองร้อย นะครับ อ่า สี่ประตูขับสี่ อ่า ตัวท็อปสุดใหญ่สุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็น ห้า สูบ และถ้าเราไม่เปลี่ยนก็จะมีโอกาส heat ได้ อ่า ทีนี้เราอยากจะเปลี่ยนของแท้ปรากฏว่าวันนี้วันหยุด ของแท้ต้องเบิกอะไหล่ประมาณ สาม วันนะครับ ซึ่งก็เกือบเกือบ เก้าพัน กว่าบาท วันนี้ก็เลยต้องใส่ตัวที่เป็นของเทียม ก็ช่างบอกว่าใช้ได้ประมาณสัก ห้าหมื่น โล ห้าหมื่น กว่าๆแล้วแต่การดูแลนะครับ ก็คิดว่าคุ้มราคาของเขาละ ก็เรื่องราคาถ้าใครอยากใครมีปัญหาเรื่องแอร์นะครับ มาที่ร้านนี้ได้แล้วก็ ถามกับ ช่างสิทธิ์ได้นะครับ ก็ ที่ พี่โอ๊คแนะนำมานะครับ ทางช่างก็ได้ดูเรื่องของ ตู้แอร์ให้ด้วยนะครับ ปรากฏว่าก็อันนี้เปิดดูไม่ได้นะ ก็ ถ้าบอกว่าสะอาดสะอาดดีไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องล้างไม่ต้องอะไรนะครับ นะครับ ก็ เป็นความรู้กันเผื่อถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเรื่องแอร์ไม่ค่อยเย็นก็จะได้รู้ว่ามันไม่ใช่แค่ตู้แอร์ตันอย่างเดียวนะฮะมันก็อาจจะเกิดจาก ฟรีปั๊ม ได้ แล้วถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนนี่อาการ heat ก็จะมา ในอนาคต นะครับ ก็ การใช้เวลาเปลี่ยนก็ไม่นานครับ ประมาณ ไม่เกินสองชั่วโมง นะครับ แล้วก็มีการ รับประกันให้ด้วยนะครับ ยังไง ถ้าใครพบเจอปัญหาเรื่องนี้ก็มาที่นี่ได้นะครับ อยู่ใกล้ๆอุดมสุขก็มาได้เลย ตรงอุดมสุขสามสิบหกนะครับ ปากซอยเลย โอเคครับ ก็ให้เป็นความรู้กันสำหรับคนที่ ใช้ รถประมาณสัก แปดหมื่น โล แล้วเกิดอาการแอร์ไม่ค่อยฉ่ำนะครับ แล้วไปเช็คแล้วน้ำยาแอร์ไม่ได้หาย ก็เป็นไปได้ครับว่าเกิดจากตัวฟรีปั๊ม นะครับ ของพัดลมหม้อน้ำ โอเค ขอบคุณครับ